กราบสวัสดีจ้า FC ช่องสาระจับฉ่าย 2 นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วให้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดกับแนวทางดีๆของเราเด้อจ้า ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ลาว VIP วันที่ 30 ก่อน 31 ก่อนนะคะ เด่นก็คือ 2 และ 3 นะคะ เราจะให้ทุกคนจับมัดกันให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่างนะคะ ชุดเจาะให้เป็น 34 35 36 นะคะ แล้วจับมัดกันเป็นเลข 3 ตัวอย่างนี้ได้เลยนะคะ วิ่งบนรูดล่างฟันตัวเดียวให้เป็น 3 เด้อจ้านะคะ ต่อมาจะเป็นลาวสตาร์ VIP นะคะ วันที่ 31 เราจะให้ทุกคนทำวิ่งและรูดนะคะ 2 และ 5 ทำการจับมัดกันให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่างเด้อจ้ะ ชุดเจาะให้เป็น 56 57 58 นะคะ เลข 3 ตัวจะให้เป็นแบบนี้เลยนะคะ ฟันตัวเดียววิ่งบนรูดล่างคือ 5 เด้อจ้า ต่อมาจะเป็นดาวโจนส์ VIP วันที่ 1 นะคะ เราจะให้ทุกคนวิ่งและรูดนะคะ 9 1 นะคะ ทำการจับมัดกันให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่างนะจ๊ะ ชุดเจาะให้เป็น 12 13 14 นะ แล้วก็เลข 3 ตัวจะให้เป็นดังนี้เลยนะคะ วิ่งบนรูดล่างฟันตัวเดียวให้เป็น 1 นะจ๊ะ ต่อมาจะเป็นดาวโจนส์สตาร์วันที่ 1 นะ เราจะให้ทุกคนวิ่งและรูดนะคะ 5 6 นะ ทำการจับมัดกันให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่างนะจ๊ะ ชุดเจาะให้เป็น 57 58 59 เลข 3 ตัวจะให้เป็นดังนี้เลยเด้อนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ฟันวิ่งบนรูดล่างคือ 5 เด้อตัวนี้ ต่อมาจะเป็นดาวโจนส์ปกติวันที่ 1 นะ ให้วิ่งและรูด 0 5 นะคะ ทำการจับมัดกันให้หมดเลย จะได้เด่น 2 ตัวบนล่าง ชุดเจาะให้เป็น 56 5 เอ้ย 57 แล้วก็ 58 เลข 3 ตัวจะให้เป็นดังนี้เลยเด้อจ้ะ แล้วฟันวิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็น 5 เด้อ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ลงให้เป็นแนวทางนะคะ ผิดถูกก็ขออภัยด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ แล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ เฮงๆ รวยๆ แล้วก็ปังๆ กันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ